วันนี้ยายลีก็ห่อข้าวต้มนะครับผมว่าจะกินข้าวสาก ข้าวสาก
อืมอืมอืม
อืม
เออเออเออคือคือคือใช่คือคือคือแห้ง
อืม อันนี้ก็ยายลีคุยคุยกับลูกที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับ
เออ บ่ครับ
โทรมา อ่าอาจารย์เติ่งโทรมาจากญี่ปุ่น
อันนี้
นะครับ
ไอ้ บ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะห่อกระต้มยังว่าเป็นสิรักของยาบ่
อืม เห็ดไข่
ว่าไปเอากูคอนนั่งโค้ย
เห็ดไข่
อย่ามาเว้า
แล้ว
สวยๆ
ได้ยา
อันนี้เห็ดลังแหล่นะ
กูไม่หลาย
เห็ดขม
ว่าไง
อ๋อเห็ดขม
กูหาเฮ้ยมึงกูก็ไปกูกูบอกได้มึงมาหาซอ้ยอยู่
วันนี้เห็ดไข่โอ ยเห็ดไข่สวยมากเลยครับผม
เอาเพิ่นจะพูดมาหาที่รักข่อยสิรักเอ้า
ได้หลายเด้
เอา
ขนาดอยู่หัวหน้า
อีนี่ให้ข้าวเหนียวมีบ่เจมาแน่
หัวหน้ากับ
ของเรามึงดูเอาไปหาได้ขายหอมึงก็มาเว่า
มี เว้าเสียงดังแห้งอู้
เด้อเห็นมึงดีนะ
หลาย
บ่อะไรก็เอาแซงมา
โอ้เห็ดไข่งามๆครับผม เห็ดไข่สวยๆ ส่วนยายลีก็ห่อข้าวต้มครับเตรียมกินข้าวสาก
อ๋อพวกความง่ายๆสมัยง่ายๆก็
อืม ครับข้าวต้มกล้วยส้มนะครับ กล้วยส้ม ของของพระอาจารย์บอกว่าให้เอาไอ้โคนเท่าแขนเด้อ เอาอันนี้ไอ้ใบตองกล้วยหนึ่งเลยว่าสั่น นะครับ
มาหามาแล้ว
อาจารย์บอกว่าทำพิเศษให้หน่อย
โอ้ยแกบอกกลัวบ้างกลัวกลัว
อันหนึ่ง
เอากระดูกมาที่ล่างสิเก็บออก
ใส่ ถั่วดำหลายๆนะครับ ใส่ถั่วดำเยอะๆอืม
กูเอาเอาง่ายๆของมาตาเออกูหาของ
คุณนางแป้วกระดกมาสิเก็บออกให้เขา
อ๋อ มีคนมาใช้แล้วครับไหนกระด้ง อ่า
นี่คือหน่อยแต่เว้ยกระดูก
กระด้งแค่นี้มันน้อยไปต้องเอากระด้งใหญ่นะครับ
ไหนอยู่แต่เว้ยอ้าว
โอ้โหแล้ว
ฮะ เอาไปอ่ะ
ครับท่านกำนันก็จะไปตัดหญ้านะครับ นี่ก็จะไปตัดหญ้าตามเคย
เออสร้างมัน ว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวก็ทำเกี่ยวหัก เดี๋ยวก็ทำมีดหาย
คนมัน
นะครับ
มีการไว้เนาะ
ส่วน หลานน้อยก็นอนนะครับ น้องเกรซนอนดูดนม
โยมไม่เนี่ย
อะนอนดูดนมอะนอนดูดนมอะนอนดูดนมไหนดูสิ
ปาก
อึ๊บ
จำได้ยัง
อ่า อีหลากินนมกันนะ อึ๊บอึ๊บเอออีหลากินนมก่อนอีหลากินนมก่อน
อุ้ยอันนั้นแหละบาดไร ว่าอยู่ปลาไหล
อืม
เกือบตาย
อีหลากินนมครับ
แต่ยังว่า เป็นตั้งแต่เป็นเป็นลูกเป็นไข้หน้านะคะยากนี่นี่นี่ยังว่าหน้าของเลี้ยง
โอ้มาเขียบกับยางหลายไหม
โอ้ยมันก็
เขาบ่มีเลือดเนี่ย
เขียบ
ว่า
มาเขียบหลายหลายครับ
บอกมวนนะลูกนะ
เช้านี้ก็จะคืนเคลงทุกวัน
แต่เขาว่าไปหาเห็ดกับข้าวได้ของมันไม่เหลือไม่
อืม
เอ
ย่าง
อ
ของไม่มีเลือดมียางก็กินกันดี
อัน อันนี้อันนี้คือมีเลือดมียางใช่ไหมลูกย่าง
ซื้อโลสองสามร้อยก็ซื้อ
ใช่
ลูกย่างเห็ดขมนี่คือมีเลือดมียางใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้เขา
ไปบ่ได้ก็ได้วะ
วัน
น่ะ
วันนี้เขาจะล้ม
บ่ได้ดอกเชื่อ
ล้มล้มหมูมั้ง
เขาเขา
มันยังก็ ขาแม่น่ะ
ไอ
อ๋อ
เดียวน่ะ
เขาแถมมาเขาว่ากินบอลนี่เขาว่า
ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันครับผมวิถีชีวิตแบบบ้านๆ
กินเลยเนาะ
เนาะได้แถมมาหน่อยผดหวานได้ซ้ำนี่
นะครับผม
เออ
ด้วย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผม
บ่มีเด้ก็เก็บไว้ซำนี่
รักทุกคนครับ
ก็ถามข่อยว่า